ถ้าพูดถึงแม่นาคพระโขนง ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วก็ทราบกันดี ทุกคนเชื่อไหมครับว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ปลดทุกข์หลายๆคนเป็นอย่างมาก นับหมื่นนับแสนนับล้านคน เพราะว่าอะไรครับ ใครที่เดือดร้อนใจ ใครที่ทุกข์ใจ ใครที่มีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ไปหาย่านาค ไปหาแม่นาค บุคคลนั้นจะประสบความสำเร็จใครที่ขออะไรแม่นาคพระโขนงก็จะให้ตามที่ใจเราปรารถนา ทุกคนครับ แม่นาคพระโขนงเป็นแค่ฆราวาสท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรม ท่านไม่ได้บรรลุธรรม ท่านไม่ได้เป็นคนที่ศึกษาธรรม แต่ทำไมครับ ท่านถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้ไม่ถึงว่า คนที่ไปขอแล้ว คนที่ไปบนบานศาลกล่าวแล้ว ท่านถึงให้ และสิ่งที่ได้ก็ได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าทำไมแม่นาคพระโขนง ท่านถึงเมตตากับคนอย่างเรา คนหาเช้ากินค่ำอย่างเรา พอไปหาท่าน ขอความอนุเคราะห์จากท่าน ท่านช่วยเหลือทุกคนอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ